อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาเจอครูเซนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องของสถานะของสารนะครับ เราทุกคนก็เรียนมาแล้วเนาะตอนป.4 เรื่องเกี่ยวกับสถานะของสาร วันนี้เรามาทบทวนครั้งหนึ่งว่าสถานะของสารมีทั้งหมดกี่สถานะ ตอบได้ไหม 1 2 3 3สถานะนั่นเอง สถานะที่1นะครับก็คือของแข็ง ของแข็งตรงนี้นะครับ เราเห็นเป็นอะไร น้ำแข็งใช่ไหม เมื่อเราให้ความร้อนเพิ่มอุณหภูมิให้มัน มันจะเกิดการหลอมเหลว จนกลายเป็นของเหลวจากน้ำแข็งมันหลอมเหลว จนกลายเป็นน้ำนะครับ ซึ่งน้ำสถานะของมันก็คือของเหลว แต่เมื่อเราให้อุณหภูมิมันให้มันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือให้มันร้อนขึ้นเรื่อยๆ มันจะมีการระเหยนะครับ ระเหยจนกลายเป็นไอน้ำ มีสถานะก็คือแก๊สนะครับ ในทางกลับกันถ้าเราเอาแก๊สตัวเนี้ย ลดอุณหภูมิ ก็คือทำให้มันเย็นลงนะครับ ให้มันเย็นลง มันจะเกิดการควบแน่น ปรากฏการณ์การควบแน่นเนี่ยเราเคยเห็นทุกคนเคยเห็น ก็คือที่หม้อหุงข้าวเมื่อเรา หุงข้าวนะครับ หุงข้าวเสร็จเริ่มจากเราใส่ข้าวใช่ไหมใส่ข้าวปุ๊บเราก็ให้ความร้อนไปหุง เสร็จทีนี้มันก็จะมีไอน้ำออกมาเป็นควันสีขาวซึ่งเจ้าไอน้ำก็คือมีการระเหยนั่นเองนะครับ ระเหยจนเป็นแก๊สเป็นควันเป็นไอน้ำ ทีนี้ ตรงฝาหม้อมันจะมีอุณหภูมิต่ำก็คือเย็นนะครับ มากกว่า ที่ก้นหม้อทำให้ตรงฝาหม้อเกิดการควบแน่นนะครับ เปลี่ยนจากไอน้ำเมื่อกี้ที่เป็นแก๊สกลายเป็นหยดน้ำที่เป็นของเหลวนะครับ ทีนี้เมื่อเราลดอุณหภูมิก็คือทำให้มันเย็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 นนะครับ เอาน้ำไปให้ความเย็นมัน มันก็จะเกิดการเยือกแข็งจนกลายเป็นของแข็งในที่สุดนะครับ ต่อไปถ้าเรา เอาของแข็งไปกระโดดเป็นแก๊สเลยได้เปล่า มีนะครับในธรรมชาติก็มี เช่น ยกตัวอย่างลูกเหม็นการบูนนะครับ ลูกเหม็นการบูนนี้กระโดดจากของแข็งเป็นแก๊สได้เลย เราเรียกว่าการระเหิดนะครับ การระเหิด แต่ถ้าแก๊สล่ะกลับมาเป็นของแข็งมีไหมมีครับ เราเรียกว่าการระเหิดกลับนะครับ ต่อไปสถานะของสารนะครับ มีทั้งหมด3สถานะที่เราบอกกันไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือของแข็งของเหลวแก๊ส เรามาดูคุณสมบัติทางกายภาพของมันนะครับ ว่ามีสมบัติอย่างไรบ้างว่าอนุภาคแต่ละตัวอยู่กันอย่างไร เริ่มที่ของแข็งนะครับ ของแข็งตรงนี้เราลองดูซิว่าอนุภาคอยู่เป็นยังไง ตอบคุณได้ไหม เป็นระเบียบไหมครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ชิดติดกัน การที่มันอยู่ชิดชิดชิดกัน เพราะว่า มันมีความเย็นนะครับ ในสารประเภทเดียวกัน ตัวเดียวกัน ถ้าเรายิ่งให้ความร้อนมัน มันจะเปลี่ยนมากจากของแข็งเป็นของเหลว จากของเหลวเป็นแก๊ส ดังนั้นถ้าเรายิ่งให้ความร้อน มันจะเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นของเหลว ของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊ส แต่ถ้าสารที่เดียวกันเหมือนกันนะครับ ถ้าเราให้ความเย็นมัน มันก็จะเปลี่ยนจากแก๊สเป็นของเหลว จากของเหลวเป็นของแข็ง นะครับ ของแข็งนี้เป็นไงอนุภาคอยู่ติดๆกัน แต่ของเหลวอนุภาคเป็นไงครับ อยู่ห่างมากกว่า ของแข็งไหม อยู่ห่างมากกว่าของแข็ง ส่วนแก๊สล่ะ อยู่ห่างมากกว่าของเหลวไหมอยู่ห่างกันมากๆ เพราะว่ามันมีพลังงานมาก พอมันมีพลังงานมาก มันก็พยายามวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมานะครับ ทำให้มันเลยต้องอยู่ห่างๆกันนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างของสารที่มีสถานะเป็นของแข็งตัวแรกครับก้อนหิน ก้อนหินตัวนี้แข็งไหม ใครไม่แข็ง เดี๋ยวจะให้โยนแล้วเอาหัวไปโหม่งดู อ๋อไม่ดีใช่ไหมเดี๋ยวหัวแตกอ้าวทีนี้ ก้อนหินเป็นของแข็งนะครับ ต่อไปน้ำแข็ง ก็เป็นของแข็งเหมือนกันเก้าอี้ก็ของแข็งแต่ทีนี้คุณสมบัติของมันก็คือ 1ถ้าเราก้อนหิน น้ำแข็งหรือเก้าอี้ไปวางไว้เฉยๆ มันจะมีการเปลี่ยนรูปร่างไหมครับ จากก้อนหินก้อนกลมๆกลายเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเป็นรูปดาวได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเช่นเดียวกับน้ำแข็งเก้าอี้เราวางไว้5วัน10วัน แต่น้ำแข็งนี้เราต้องไว้ใน อะไรเอ่ย ไว้ในที่เย็นๆหน่อยนะแต่ถ้าเราไว้ที่ อุณหภูมิสูงมันก็จะมีการเปลี่ยนสถานะอีกนะครับทีนี้ สำหรับเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ถ้าเราวางไว้มันจะกลายเป็นโต๊ะได้ไหมกลายเป็นโต๊ะไม่ได้ดังนั้นรูปร่าง คงที่ไม่มีการเปลี่ยนรูปร่างเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ต่อไปปริมาตรล่ะเราวางก้อนหิน1ก้อน มันจะขยายได้ไหมให้มันใหญ่ขึ้นอยู่เฉยๆเลย ได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมดังนั้น ปริมาตรก็คงที่ดังนั้น ฐานะของแข็งครับรูปร่างคงที่ปริมาตรคงที่ ต่อไปนะครับสารที่มีสถานะเป็นของเหลวบ้าง ได้แก่น้ำผึ้ง ปรอทน้ำปลา น้ำผึ้งปรอทและน้ำปลานะครับมีสถานะเป็นของเหลวทั้งสิ้น นะครับ เราดูจากอะไรเอ่ย1นะครับมันสามารถไหลได้นะครับไหลซ้ายไหลขวาไหลหน้าไหลหลังไหลพร้อมๆกันอ๋อไม่ใช่นะครับทีนี้ มันไหลได้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนรูปร่างลองดูถ้าเราเอาน้ำผึ้งมาใส่ในถ้วยนะครับมันก็จะเป็นมีรูปร่างเป็นถ้วยแต่ถ้าสมมติเอาน้ำผึ้งตัวนี้ไปใส่ในจานมันก็มีรูปร่างเหมือนจานนะครับเช่นน้ำปลาเราไปใส่ในขวดมันก็มีรูปร่างเหมือนขวดนะครับปรอทมันไม่ได้มีภาชนะมันก็เลยเป็น ไม่มีรูปร่างเป็นหยดๆๆๆนะครับดังนั้น รูปร่างของของเหลวเป็นไงครับไม่คงที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่ว่าปริมาตรล่ะคงที่ไหม ปริมาตรคงที่ไหมเราใส่น้ำผึ้งอยู่ๆมันจะเยอะกว่าเดิมได้ไหม จนล้นออกมาได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหม ปรอท อยู่ๆมันจะมากขึ้นเองได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะต่อไปน้ำปลาล่ะครับ อยู่ๆตั้งไว้เฉยๆ ใช้จนเหลือครึ่งขวดอีก5วันมันจะเต็มขวดกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมครับก็ไม่ได้ดังนั้นปริมาตรมันก็จะ คงที่นะครับ ต่อไปกลับมาดูที่สารที่มีสถานะเป็นแก๊ส อย่างแรกครับคือควัน เจ้าควันนี้นะครับก็คือควันที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ควัน แก๊สออกซิเจน แก๊สฮีเลียมนะครับควันตัวนี้เราดูรูปร่างคงที่ไหมครับดู ไม่คงที่ใช่ไหมไม่มีรูปร่างด้วยซ้ำนะครับออกมาเดี๋ยวก็ลอยไปนู่นเดี๋ยวก็ลอยไปนี่ แก๊สออกซิเจนมีรูปร่างไหมครับ รูปร่างมันคงที่ไหมครับ รูปร่างไม่คงที่ใช่ไหม พอเราใส่ในถังออกซิเจนมันก็จะมีรูปร่างเหมือนเป็นถังเนาะ แก๊สฮีเลียมก็เช่นเดียวกันนะครับ รูปร่างไม่คงที่นะครับถ้าเราใส่ไว้ใน ลูกโป่งรูปกลมๆมันก็จะมีรูปกลมๆหรือใส่ในลูกโป่งที่เป็นรูปหัวใจมันก็จะเป็นรูปหัวใจ ต่อไปครับเรื่องปริมาตรปริมาตรคงที่ไหมครับ ไม่คงที่นะครับปริมาตรก็มีการเปลี่ยนแปลงตามภาชนะของมัน ถ้าภาชนะมีขนาดใหญ่มาก ปริมาตรมันก็จะมีมาก อย่างเช่นเราอยู่ในห้องนะครับ แก๊สตัวหนึ่งก็จะมีปริมาตรเท่ากับห้องห้องนั้น แต่เราใส่บรรจุใส่ในขวด ปริมาตรมันก็จะเหลือเพียงเท่าในขวดนั้นเท่านั้นดังนั้นแก๊สนะครับ รูปร่างไม่คงที่ปริมาตรไม่คงที่นะครับ เราลองมาสรุปบทเรียนที่เราเรียนนะครับ 1. สถานะของสารมีทั้งหมด 3 สถานะ นะครับ เช่น ของแข็ง นะครับอนุภาคจะเรียงชิดติดกันนะครับ 2. ของเหลวอนุภาคของสารจะอยู่ห่างมากกว่าของแข็งสามารถไหลได้นะครับ 3. แก๊สอนุภาคของสารจะอยู่ห่างมากกว่าของเหลวก็ไหลได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรานะครับลดอุณหภูมิ ของสารลงก็คือทำให้มันเย็น แก๊สนะครับจะเปลี่ยนเป็นของเหลว ของเหลวจะเปลี่ยนของแข็ง ทวนอีกครั้งนะครับถ้าเราลดอุณหภูมิลงคือทำให้มันเย็น จากแก๊สเช่นไอน้ำเงี้ยก็จะเปลี่ยนของเหลวคือกลายเป็นน้ำ นะครับ ส่วนของเหลวจะเปลี่ยนสภาพของแข็งคือน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง นึกออกภาพออกเนาะต่อไปถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิล่ะเพิ่มอุณหภูมิให้มันร้อนขึ้น ของแข็งเช่นน้ำแข็ง ก็จะเปลี่ยนสภาพของเหลวก็คือน้ำแข็งจะกลายเป็นน้ำ ส่วนต่อไปครับของเหลวจะเปลี่ยนเป็นแก๊สคือน้ำจะเปลี่ยนเป็นไอน้ำนะครับ อ้าวทีนี้นะครับ เดี๋ยวจบบทเรียนแล้วนะครับนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนกดที่ลิงก์ที่อยู่ข้างล่างเนาะลิงก์ที่อยู่ใน description ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์นะครับอ่านมาดูตรงนี้นะครับ อยู่ในหน้าจอนี้ ตรงนี้นะครับ ลิงก์สถานะ ของใบของสถานะของสารป .5 นะครับ กดที่ใบงานนะครับ กดปั๊บ ทีนี้นะครับ สักครู่นะครับทีนี้ พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อชื่ออะไรเอ่ยครูเขียนชื่อของครูก่อนนะครับ เด็กชาย นะครับ ชั้นป .5 นะครับ เลขที่99นะครับทีนี้ต่อไปนะครับ และจะมีทั้งหมดอยู่ 9 ข้อนักเรียนนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 9 ข้อ ทีนี้ที่เราต้องใส่ใน 9 ข้อนี้จะมีทั้งหมด 2 บรรทัดในแต่ละข้อครับ อย่างเช่นข้อ1อาจจะมีรูปมาให้นะครับ นักเรียนดูออกไหมครับว่ารูปอะไร เดี๋ยวคอยมาดูนะครับ เขาถามว่าสารชนิดนี้คืออะไร นะครับ ครูขอทำเป็นตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ บอกคุณเอ่ยบอกคุณหน่อยนะครับมันคืออะไรเอ่ย กระอะไร กระโดดอ๋อไม่ใช่ครับ กระดุมครับ จะเล่นอะไรคนเดียวนะครับ กระดุม มีสถานะเป็นอะไรลองพิจารณา มันเปลี่ยนรูปร่างได้ไหม เราวางเฉยๆกระดุมมันเปลี่ยนรูปร่างได้ไหมไม่ได้ ปริมาตรคงที่ไหม คงที่จบนะครับนะแสดงว่าเป็นของอะไร ของแข็งนะครับ ทีนี้อีก8ข้อ เดี๋ยวเราไปทำเองเนาะ8ข้อ เดี๋ยวให้ทำในลิงก์นี้แหละทำให้เสร็จนะครับ สมมุติเราทำเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จ9ข้อ ให้เรากดที่ข้างล่างสุดครับคำว่า finish นะครับ กดปึ้ง แล้วก็กดตรงนี้ครับ check my answer นะครับ ดูว่าเราได้กี่คะแนน กดปั้ง สมมติเสร็จเรียบร้อยครูได้นะครับ1ข้อก็ได้1เต็ม10นะครับ เดี๋ยวนักเรียนทุกคนทำในลิงก์นี้ให้เสร็จนะครับ เอาทีนี้ เรามาดูว่าอีก8ข้อเราจะใส่อะไรทีนี้ครูก็จะมี คำนะครับ ให้เราดูในหน้าจอนะครับ เดี๋ยวครูปิดหน้าครูก่อน โอเคทีนี้จะมีคำทั้งหมดอยู่9คำ มีไอน้ำท่อนไม้ น้ำมันพืช ปากกา ควันรถยนต์ มายองเนส น้ำ ซอสมะเขือเทศ และก็กระดุมกระดุมเราทำไปแล้ว ทีนี้ส่วนข้างล่างก็จะต้องใส่ ทั้ง3สถานะ มีของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สนะครับ นักเรียนต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับ ถ้าพิมพ์ผิดมันก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ นักเรียน นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเดี๋ยวให้ทำให้เสร็จเดี๋ยวคุณจะมาตรวจดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยใน ฐานะนี้ ขอให้เรียนมีความสุขครับ บ๊ายบาย